สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Shift and Drift วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในวงการยานยนต์ทั่วเอเชียและโดยเฉพาะในประเทศไทย นั่นคือ Toyota Travo สองพันยี่สิบหก รถยนต์สไตล์ SUV ขนาดกลางรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีแน่น ๆ และความหรูหราเกินคลาสที่หลายคนรอคอย Toyota Travo สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดจากทีมวิศวกรและดีไซเนอร์ระดับโลกของ Toyota โดยเน้นที่ความเป็นรถครอบครัวที่ผสมผสานกับความสปอร์ตอย่างลงตัว เส้นสายตัวรถโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าแบบใหม่ที่โดดเด่นด้วยไฟเลดแบบแมทริกซ์ทรงเฉียบคมบริเวณด้านหน้าดูแข็งแรงและทรงพลัง ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีลวดลายที่รับกับแนวไฟหน้าและกันชนหน้า ทำให้ภาพรวมของด้านหน้าให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์พรีเมียมระดับบน ด้านข้างของ Toyota Travo สองพันยี่สิบหก เน้นความเรียบหรูแต่ทรงพลังเส้นสายวิ่งจากไฟหน้าไปถึงไฟท้ายอย่างต่อเนื่อง เสริมด้วยซุ้มล้อที่บึกบึนล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่เคลือบด้วยผิว glossy black เพิ่มความดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเลดพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแสดงถึงเทคโนโลยีขั้นสูงที่ติดตั้งมาอย่างครบครัน มือจับประตูแบบซ่อนหรือ flush handle ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความโมเดิร์น ด้านท้ายของรถมีดีไซน์เรียบแต่ทันสมัย ไฟท้ายแบบ LED strip เชื่อมต่อกันตลอดแนวให้ภาพลักษณ์ล้ำยุคกันชนท้ายมีแผง diffuser ดีไซน์สปอร์ต พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังรอบคันและกล้องมองหลังความละเอียดสูง ประตูท้ายเป็นแบบไฟฟ้าเปิดปิดได้ด้วยระบบสัมผัสหรือรีโมท และสามารถใช้เท้าเตะเพื่อเปิดอัตโนมัติในกรณีที่มือไม่ว่าง ภายในห้องโดยสารของ Toyota Travo สองพันยี่สิบหก เป็นอีกจุดที่สร้างความประทับใจอย่างยิ่ง เริ่มจากการตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้คุณภาพสูงแผงประตูบุด้วยหนังแอร์ละลายไม้เทียมแบบด้านที่ให้ความรู้สึกหรูหรา หน้าจอแสดงผลกลางแบบทัชสกรีนขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายรวมถึงการเชื่อมต่อ ห้าจี และระบบ Cloud Sync จาก Toyota พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านหุ้มหนังแท้พร้อมแผงควบคุมแบบสัมผัสเบาะนั่งปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางมีระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะสำหรับเบาะคู่หน้า ส่วนเบาะแถว สอง สามารถเลื่อนและพับได้แบบอิสระ เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระให้สูงสุด และเบาะแถว สาม สามารถพับเรียบกับพื้นรถเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดได้แก่ระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติพร้อมเบรกฉุกเฉิน พี ซี เอส ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ดี อาร์ ซี ซี ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย แอล ที เอ ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานในเวลากลางคืน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์จอดรถรอบทิศทาง และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบช่วงล่างของรถใช้แบบอิสระทั้งหน้าและหลัง โดยด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงและด้านหลังเป็นแบบ multi-link ที่ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงการทรงตัวที่ดีในความเร็วสูง พร้อมระบบกันสะเทือนที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนได้ตามโหมดการขับขี่ที่ผู้ขับเลือก ขุมพลังของ Toyota Travo สองพันยี่สิบหก มีให้เลือก สอง รูปแบบได้แก่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ให้อัตราเร่งดีเยี่ยมหรือรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรผสานมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ลิตรพร้อมโหมด อี วี สำหรับวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวในระยะสั้น Toyota ยังติดตั้งโหมดการขับขี่มาให้ถึง ห้า รูปแบบได้แก่ Eco Normal Sport Snow และ Individual ผู้ขับสามารถปรับการตอบสนองของพวงมาลัย คันเร่งและระบบกันสะเทือนตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ได้อย่างอิสระ ราคาของ Toyota Travo สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเบนซิน และอาจแตะถึง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดตัวท็อปพร้อมออปชั่นเต็มแบบจัดเต็มซึ่งเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ให้มาแล้วถือว่าเป็นรถ SUV ระดับกลางที่คุ้มค่าเกินราคาอย่างแท้จริง สรุปแล้ว Toyota Travo สองพันยี่สิบหก คือตัวแทนของความล้ำหน้าในยุคใหม่ของ Toyota เป็น SUV ที่ผสมผสานความหรูหราความปลอดภัยเทคโนโลยีและสมรรถนะในการขับขี่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เหมาะทั้งสำหรับคนเมืองครอบครัว หรือแม้แต่สายเดินทางที่ต้องการความสะดวกสบายและความมั่นใจในทุกเส้นทาง หากใครที่กำลังมองหา SUV ที่เหนือกว่าในทุกด้าน Toyota Travo สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง อย่าลืมกดติดตามช่อง Shift and Drift เพื่ออัปเดตข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ